สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้านะครับภายในร้านนะครับ ประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับอัปเดตสินค้ากันนิดนึงนะฮะ ว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองขลุงมี2สาขานะครับ ก็เบอร์โทรก็ 087-522-3883 095-339-9988 นะครับเรามาเริ่มการรีวิวกับคูโบต้า L4508 นะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะฮะปรับสภาพให้นะครับเก็บสีใบมีดด้านหน้านะครับ เก็บสีกระทะล้อยางเดิมนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนปี51นะครับ ถัดมา 45 เหมือนกันนะฮะเป็น 45 DI นะครับรถจดทะเบียนปี 52 นะครับ ปรับเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะครับ เป็นรถไล่นะครับสีสันเดิมๆนะครับมีรอยถลอกตามธรรมชาติเนาะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 335,000 บาทนะครับ 335,000 นะครับ เครื่องยนต์ดีมากเลยฮะตัวนี้ เปี้ยเลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นคูโบต้า L3608 นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 55 นะครับยางใหม่4เส้นเลยปรับสภาพให้เป็นชุดใบมีดด้านหน้านะครับเก็บสีใหม่นะครับสีฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับ 325,000 นะครับ กับ L3608 นะครับแล้วก็มา 3608 SP นะครับเป็นตัว SP เกียร์ shuttle นะฮะเก็บงานนะครับก็มีชุดใบมีดด้านหน้านะครับเก็บสีกระทะล้อนะครับสีฝากระโปรงสีเดิมๆรถทะเบียนปี 59 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 375,000 บาทนะครับ 375,000 นะครับ 36 SP นะครับผม ถัดมาด้านนี้นะครับเป็น ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นคูโบต้า L50 เริ่มจาก L50 เลยแล้วกัน L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนรถไล่นะครับคันนี้สวยจริงๆนะ 585,000 นะครับ สวยๆเลยนะฮะ100 กว่าชั่วโมง ถัดมาตัวนี้200 กว่าชั่วโมงนะครับก็ราคาไล่เลี่ยกันนะครับ280,000 279,000นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ แล้วก็นี่นะฮะไซส์ใหญ่เป็น MU 4902นะครับลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะครับว่าจะมีคันใหม่เข้ามาเมื่อไหร่นี่คันนี้มาอีกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีก2คันนะครับเป็น MU 4902นะครับ รถปี 62 63 เลยนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาเพิ่มเติมนะครับคันนี้ก็สวยนะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเป็นผาน6นะครับคันนี้ก็จดทะเบียนปี 62 เหมือนกันนะครับ 685,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับสภาพเดิมๆเลยเครื่องยนต์เดิมๆนะครับชั่วโมงการทำงาน700กว่าชั่วโมงนะครับ MU49 นี่ก็ลงนานะครับ ก็ได้นะครับ ลงไร่ก็ดีนะครับ เกียร์นี่ก็โอ้โหผมบอกได้เลยว่าแรงจริงนะครับ เรื่องระบบเกียร์นี่กระโจน วิ่งใส่อย่างเดียวเลยนะฮะ เป็นเกียร์คนละระบบกับพวกรุ่น M นะครับ รุ่น M 60นะฮะรุ่นตัวคนละอย่างนะครับค่อนข้างไวนะครับ ลองมาทดลองขับกันได้นะครับ จะถูกใจมากเลยนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับ เป็นไซส์งานสวนนะฮะกับ 32 แรงม้านะครับ L 3218นะครับ 3218 คันนี้จดทะเบียนปี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปี 61 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ เป็นผาน 5 ใบ 22 นิ้วนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่359,000นะครับ359,000ใบมีดด้านหน้าพร้อมผาน 5 นะครับ สวยๆเลยนะครับ ข้ามค่ายมาทาง ยันมานะครับ ยันมาเราก็มีให้ชมหลายคันนะครับ เป็นยันมาแมนยู51นะครับ แล้วก็ยันมา51นะครับ ตัวใหม่กว่าก็มีนะครับ คันนี้ปรับเปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้นเลยครับ 545,000 บาทนะครับ ยันมาแมนยูใครชอบ รถตระกูลยันมานะครับ51แรงม้านะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยก็นี่เลยยันมาแมนยู51แรงม้าสวยๆนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้านะครับ สไตล์งานตักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตักพืชผลทางการเกษตรนะครับ ตักข้าวตักมันนะครับ ตักข้าวโพดนะครับ ก็ L4018 นะครับ พร้อมชุดบุ้งกี่เกษตรนะครับ ด้านท้ายเป็นโรตารี่ผมใส่ถ่วงไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ให้นะครับ ด้านหลังจะเป็นกระบะถ่วงน้ำหนักปกติทั่วไป อันนี้เรามาลองตักดินนะตักดินให้ลูกค้าดูนะครับผม คันนี้ราคาที่ 489,000นะครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ ลูกค้า 4018 บุ้งกี่เกษตร LA 508 ครับผม ถัดมาไซส์เล็กนะครับ งานล่องอ้อยนะครับ ก็จะเป็นตระกูล B 2440S นะครับ นี่นะฮะเป็นตัว S นะครับกรงดำนะครับ รุ่นใหม่นะครับผม รถจดทะเบียนปี 61 60 เนี่ยนะฮะทั้งสองคันนะครับ ราคาอยู่ที่ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์หลังนะครับ 275,000นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ ถัดมาด้านในนะครับ ด้านในก็ยังมีอีกหลายคันนะครับ เป็นคูโบต้า L 4018นะครับ 4018 อุปกรณ์หน้าหลังไม่ว่าจะเป็นคันบนคันล่างนะครับ ด้านหลังอุปกรณ์ 1 ชิ้นนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 445,000นะครับ จนถึง 480,000ก็มีนะครับเนี่ยฮะ ไล่ดูเลยครับ สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็ริมสุดท้ายนี่จะเป็นตัว อิสกินะครับ NT 540นะครับ40 แรงม้านะครับ มีเทอร์โบนะฮะ40 แรงม้า 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ตระกูลอิสกินะครับผม รถปี 6061 นะครับผม ราคาก็จะถูกกว่าคูโบต้า L40 ประมาณ100,000นะครับ พวกนี้ก็อยู่ประมาณ 360,000นะครับ 350,000 360,000นะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ลูกค้านี่สภาพเดิมๆเลย ดูปากใบดันนะครับ สภาพเดิมๆเลยอิสกิสวยมากนะฮะ ใครที่ชอบรถสไตล์อิสกินะครับ เรื่องระบบต่างๆนะครับเขาจะโอเคมากเลยนะครับ เป็นรถชั้นนำในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต้องอิสกินะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ จะเป็นรีวิวรวมๆเนาะ ด้านในก็จะมีคูโบต้า L40 ยันมา51นะครับแล้วก็คูโบต้า L50 ก็มีอีกนะครับ นี่ยันมาแมนยูก็จอดอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับยันมาจะมีหลายคันมากเลย ยันมา51นะครับนี่ฮะ แล้วก็ฝากแนะนำเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็เราก็มีทั้งผานพรวนตัดหญ้าเครื่องเจาะหลุมเครื่องสางใบอ้อยนะครับผานบุกเบิกนะครับ แล้วก็นี่ฮะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของโรตารี่ฟาร์มเทคนั่นเองนะครับเป็นโรตารี่ฟาร์มเทคตัวนี้แดงๆนี่ตัวนี้ รุ่นขนาด 1.3 เมตรนะครับใช้รถขนาด26 แรงนะครับถึง32แรงนะครับนี่ถึง26แรงถึง30แรงก็ใช้ได้นะครับ32แรงก็ถ้าใส่ก็ได้อยู่ฮะแต่ก็อาจจะไม่เหลื่อมริมล้อหน่อยนะครับเมตร30นะครับก็เดี๋ยวมีการเปิดตัวนะครับตัวขนาด80เซนมาอีกนะฮะ80เซนก็ ใส่กับพวกรถรุ่น B เข้าลงอ้อยนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะอีกสักครู่จะเข้ามาส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเมตร8นะครับเมตร9นะครับรุ่นยอดนิยมนะฮะใส่คูโบต้า L 4547 50 51นะครับ นี่เลย นะครับตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับก็คือเมตร8อยู่ที่ตัว 1.8 เมตรนะครับอยู่ที่56,000นะครับ56,000ลูกค้ารับเองลด 1,000 บาทแล้วก็50,000 1.9 นะครับอยู่ที่ 58,000นะครับลด 1,000 บาทถ้าลูกค้ารับเองนะครับก็ถ้าจะให้ส่งจะส่งนะครับก็คิดตามระยะทางนะครับ ก็จะมีค่าขนส่งนะครับ ด้านในก็จะเป็นผานพรวนนะครับเป็นผานพรวนนาซานั่นเองนะครับนาซาไม่ว่าจะเป็น622 624นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ตระกูลนาซานั่นเองด้านหน้าจะเป็นผานพรวนของบริษัทสนมนะครับ SPK นะครับนี่ฮะตัดหญ้าของ SPK เราก็มีขนาด 1.2 เมตรนะครับ 1.2 เมตรนี่ก็ใช้ขนาดรถ30แรง34แรง40แรงนะครับเมตร20นะครับราคาอยู่ที่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 22,500 นะครับยังไม่ได้ปรับราคานะครับผานพรวน CS นะครับในค่ายของ CS นะครับโรงงานที่ผลิตผานให้บริษัทคูโบต้านั่นเองนะครับก็นี่เลยทั้ง624 622นะครับผานบุกเบิกผาน3ผาน4นะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตัดหญ้าของ CS ก็มีนะครับ สนใจแทรกเตอร์มือ2อุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะใหม่หรือมือ2นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตั้งอยู่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ นะฮะ มี2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ รถทุกคันราคาต่อรองได้นะครับต้องการทำเรื่องผ่านธกส.นะครับเดินเรื่องมาแล้วต้องการใบเสนอราคาผ่านธกส.ก็ติดต่อสอบถามทางร้านจัดการให้ได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวอัปเดตสินค้ายังไงนะครับตัวไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ